สวัสดีครับ ผม วรวุฒิ จาก Worawut Studio มื้อนี้ผมมีเรื่องสิมาเว้าสู่ทุกคนฟังเนาะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับคนบ้านนอก คนอีสานเฮานี่ล่ะ ซึ่งคนในเมืองเขาอาจสิบ่เข้าใจกันดอกครับ คนอีสานเฮานั้น บางคนอาจสิคิดว่าเป็นคนชั้นต่ำ บ่มีการศึกษา มีแต่ความทุกข์ ความยาก ก็แล้วแต่เขาสิคิดสิว่าเถาะเนาะครับ แต่ที่จริงคนอีสานเป็นคนที่อยู่ง่าย กินง่าย บ่ได้ไปเดือดร้อนผู้ใด หาเช้ากินค่ำ ปลูกผัก ปลูกหญ้า เลี้ยงวัว เลี้ยงควาย เลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ด ซึ่งที่จริง คนอีสานก็บ่ได้ร่ำรวยอิหยังดอก ใช้ชีวิตสบายๆ มีหยังก็ซ่อยเหลือกัน เวลาลงไร่ลงนาก็พากันซ่อยกัน นี่แหละครับ เลยเฮ็ดให้คนอีสานของเฮามีความสุขแตกต่างจากคนในเมือง ที่เขาต้องตื่นมาเช้าๆ แล้วก็ออกไปเฮ็ดงานไผงานมัน บ่ได้สนใจผู้ใด บ่ได้ถามกัน รู้จักกันเลย นี่แหละ คนในเมืองเขาบ่คือเฮาหม่องนี้แหละ คนบ้านนอกของเฮาไปไสมาไสก็สิถามกันตลอด มื้อนี้จะไปไส กินข้าวแล้วไป มาเด้อกินข้าว เลยกลายเป็นความผูกพัน ความรัก ความสามัคคี นี่แหละครับ เรื่องสิบอกก็มีส่ำนี้ล่ะครับ อยากให้ทุกคนเก็บไปคิดเบิ่งแหน่เด้อครับ ว่าความสุขที่จริงนั้นคืออิหยัง คือการที่เฮาต้องออกไปทำงาน แล้วกลับมาบ้านบ่ได้เว้านำไผ หรือความสุขที่แท้จริงคือการได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน ลองไปคิดเบิ่งเด้อครับ สวัสดีครับ